คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะรวยขึ้นเรื่อยๆทั้งที่รายได้ไม่ได้มากกว่าคุณ ในญี่ปุ่น ผู้คนจำนวนมากกำลังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่กลับมีอิสรภาพทางการเงินมากกว่าคนที่ใช้ชีวิตหรูหรา พวกเขาทำได้ยังไง คลิปนี้จะพาไปดูว่าการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไร หนึ่ง ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ คนญี่ปุ่นไม่ได้เน้นแค่การหาเงินให้เยอะ แต่เน้นใช้ให้น้อย และใช้ให้คุ้ม พวกเขาหลีกเลี่ยงของที่ไม่จำเป็นและจ่ายเฉพาะสิ่งที่ให้คุณค่าจริงๆ แนวคิดนี้คือหลักฐานของการบริโภคอย่างมีสติและการชื่นชมความเรียบง่าย สอง ปลูกฝังนิสัยการออมตั้งแต่เด็ก ในญี่ปุ่นการสอนเรื่องเงินเริ่มตั้งแต่ยังเด็ก พวกเขาเชื่อว่าแม้ออมเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงมหาศาลในระยะยาว ที่สำคัญคือการหลีกเลี่ยงหนี้โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตและมุ่งเน้นการใช้ชีวิตอยู่ในขอบเขตของรายได้ สาม เปลี่ยนเงินเล็กๆให้กลายเป็นความมั่งคั่ง แนวคิดไคเซนการพัฒนาทีละนิดแบบต่อเนื่องถูกนำมาใช้กับการเงิน พวกเขาปรับนิสัยการใช้จ่ายทีละนิดเพิ่มการออมทีละหน่อย แม้เงินจะน้อยแต่เมื่อถูกลงทุนอย่างสม่ำเสมอมันก็เติบโตได้ผ่านพลังของดอกเบี้ยทบต้น สี่ จ่ายเพื่อคุณภาพไม่ใช่แค่ราคาถูก ของถูกอาจเสียบ่อยแต่ของดีใช้ได้นาน คนญี่ปุ่นเลือกซื้อของที่มีคุณภาพแม้จะแพงกว่าแต่ทนกว่าและใช้ได้นาน ซึ่งช่วยประหยัดเงินในระยะยาวและลดความยุ่งเหยิงจากของที่ไม่จำเป็น ห้า สร้างหลายแหล่งรายได้ พวกเขาเข้าใจดีว่ารายได้ทางเดียวไม่พอสำหรับโลกที่ไม่แน่นอน หลายคนมีรายได้เสริมเล็กๆ เช่นขายของทำงานฟรีแลนซ์หรือสร้างเนื้อหาบนโลกออนไลน์ นอกจากเงินสิ่งที่ได้คือความมั่นคงและทักษะใหม่ที่ต่อยอดอนาคตได้ หก ให้คุณค่ากับเวลามากกว่าเงิน คนญี่ปุ่นหลายคนเชื่อว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีอิสระในการใช้ชีวิต พวกเขาเลือกประสบการณ์ที่มีความหมายมากกว่าสิ่งของที่วาววับ และเชื่อว่าชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่คือการมีเวลาที่มีความสุข เจ็ด นิสัยเล็กๆที่เปลี่ยนอนาคตได้ ทุกการตัดสินใจเล็กๆในแต่ละวันคือกุญแจสู่อนาคตที่แตกต่าง ชีวิตแบบมินิมอลของญี่ปุ่นไม่ใช่แค่เรื่องสไตล์แต่เป็นระบบคิดที่นำไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน การมีเงินมากขึ้นไม่ใช่เพื่อซื้อของมากขึ้น แต่เพื่อมีอิสระมากขึ้นในการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ สุดท้ายนี้ที่เราดูวิธีเก็บเงินของคนญี่ปุ่นอาจดูเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยวินัยและแนวคิดที่ลึกซึ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วย เพราะเรื่องเงินยิ่งรู้เร็วยิ่งไปได้ไกลแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ